คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTSCapital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTSCapital
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำค่อนข้างที่จะสวิงตัวแกว่งตัวเป็นอย่างมากนะครับ จากการประกาศตัวเลขที่ออกมารวมถึงเรื่องของการคาดการณ์ในเรื่องการปรับขึ้นหรือคงตัวของอัตราดอกเบี้ยเฟดนะครับ จากนักลงทุนในตลาดนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการแกว่งตัวค่อนข้างมาก โดยราคาทองคำเนี่ยมีขึ้นไปทดสอบแนวบริเวณ 1,980 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะถูกแรงเทขายกลับลงมานะครับ ก็วันนี้ก็ลงมาแถวบริเวณ 1,940 นะครับ ก่อนที่ยังทรงตัวได้ แล้วก็ช่วงวันนี้ก็มาทรงตัวแถวบริเวณ 1,960 เหรียญนะครับทำให้ทิศทางโดยรวมเนี่ยราคาทองเองก็ยังถือว่าเป็นลักษณะของการปรับฐานหรือแกว่งตัวนะครับ แนวโน้มภาพโดยรวมก็ยังถือว่าไม่ชัดเจนนักนะครับ คงต้องรอดูสถานการณ์ แล้วอย่างนี้ราคาทองคำจะมีทิศทางไปอย่างไรต่อนะครับ จะขึ้นต่อได้ไหมนะครับ หรือว่าจะล่วงทำนิวโลใหม่ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิรินะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุกนะครับ ก็ วันนี้เป็น วัน ต้นสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม หลังจากที่ราคาทองคำ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกว่า ยังคงมีความผันผวน ไม่แน่นอนในทิศทางพอสมควร กลับตกลงมาแล้วก็ดีดขึ้นแล้วก็กลับตกลงไปใหม่ เรียกว่า บริเวณ 1,980 เหรียญเนี่ย เป็นจุดที่ราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผ่านได้ยาก นะครับ ประเด็นหลักๆก็คือการที่ ประธานเฟด เองในสาขาต่างๆเริ่มมีเสียงแตก ก็คือมี บางคนก็ออกมาว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปเพราะว่า เงินเฟ้อน่าจะยังไม่หยุดในขณะที่ บางคนก็เริ่มออกมาพูดว่า ควรที่จะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่ง เพื่อรอดูผล ของการที่เราขึ้นมาแล้ว 12 ครั้ง ประเด็นที่เสียงแตกเนี่ยก็ทำให้ ภาพรวมของ Fed Watch ที่ออกมาวิเคราะห์ว่า เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่อย่างไรเนี่ยใน การประชุมวันที่ 13-14 มิถุนา ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ก็เริ่ม แกว่งเหมือนกัน ตอนหลังสุดล่าสุดเลยก็ มีประเด็นว่า น่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย 75% ผลนะฮะ แล้วก็ 25% คิดว่า น่าจะหยุด กลับไปกลับมาฮะตรงตัวเลขตัวนี้ ไม่แน่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ขึ้นกับเนื้อข่าวที่ ท่านผู้ฟังอาจจะได้จากแหล่งไหนแหล่งไหน ก็ต้องดูวันด้วยนะครับเพราะว่า ทาง MTS เราก็ follow up ข่าวนี้ เรียกว่าจะเกือบจะทุกวันเลยด้วยซ้ำ ฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือ ราคาทองคำช่วงนี้ก็คงจะต้อง รอดูความชัดเจนของ การประชุมเฟดในวันที่ 14 ดังนั้นจึงวิเคราะห์ว่า ภาพรวมของราคาทองคำในช่วงระยะ 2 อาทิตย์เนี่ยหรือ 10 วันเนี่ย น่าจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ แคบๆเหมือนเดิม โดยมีแนวรับสำคัญที่ 1,930 และถ้าหลุดลงไปก็ 1,900 เหรียญ แนวต้านด้านบนที่สำคัญคือ 1,980 ผมเชื่อว่าในช่วง ขออภัย ในช่วง10 วันมานี้คงไม่ไปไหนครับคงจะอยู่ตรงนี้ครับระหว่าง 1,930 ถึง 1,980 เหรียญ ตัว CPI ที่ตลาดรอคอยเนี่ยกลายเป็นว่าในช่วงเดือนนี้นะครับจะประกาศวันที่ 13 ซึ่งก็ตรงกับวันที่เฟดประชุมพอดี ก็เรียกว่า ไปรอกันในวันประชุมดูตัวเลข วิเคราะห์อะไรต่อมีอะไร คราวนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี นะครับไม่ว่าจะเป็น Non-Farm Payroll ที่เพิ่งออก หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ตัวเลขการว่างงานก็ปรับตัว คือค่อนข้างดีการจ้างงาน นะครับแล้วก็การใช้จ่ายของภาค ค้าปลีก หรือรายบุคคลก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นั่นก็หมายความว่า โอกาสที่เราจะเห็น ดัชนีเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงเนี่ย น่าจะยังมีอยู่นะครับหรือลงก็คงลงไม่เยอะ ลงก็คงลงไม่เยอะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้เฟดเนี่ยเสียงแตก สำหรับ debt ceiling ก็จบไปด้วยดีตามที่เราได้คิดได้วิเคราะห์อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การเมือง ซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะว่ายังไงไงก็ต้องผ่านอยู่แล้วเรื่อง debt ceiling มันไม่ผ่านนี่เป็นไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่กำลังวุ่นวายในตลาดบ้านเราก็คือ ไอ้ตัวสตาร์กอะไรเนี่ยนะครับซึ่งเข้ามา มีประเด็นที่จะทำให้เกิด default ก็เรียกว่า ตลาดหุ้นบ้านเราตอนนี้ก็เรียกว่า เผชิญต่อ ภาวะ วิกฤตหลายๆวิกฤตนะครับอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ พวกฟรอดหรือพวกที่จะพยายามโกงหรืออะไรพวกนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะมีความ แยบยล มากขึ้นเรื่อยๆทำให้นักลงทุนเองก็ เรียกว่า แย่กันไปตามๆนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับว่าการลงทุนในทองคำ ต้องถือว่ามีความน่าสนใจ แล้วก็มีความ โดดเด่น มากๆในตลาด แล้วก็จะเห็นได้ว่า ทองคำก็ยังถือว่าเป็น safe haven ที่ดี ในปีนี้เนี่ยก็ยังวิเคราะห์ว่าโอกาสที่จะเห็นทองคำขึ้นไปทำ new high น่าจะยังมีอยู่สูง แต่ในช่วงนี้เนี่ยก็แต่ละช่วงก็ถูกกด ด้วยการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด นะครับถ้ามี inflation แล้วเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรือขึ้นไม่ได้เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้อย่างแรง เอาละครับโดยภาพรวมในสัปดาห์นี้ก็ มองว่ากรอบ แนวรับ 1,930 ครับแนวต้านที่ 1,985 น่าจะเป็นกรอบแบบนี้แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ สำหรับทองไทยนั้นเนี่ยกรอบน่าจะเป็น 31,900 เป็นแนวรับแล้วก็ 32,300 เนี่ยน่าจะเป็นแนวต้าน ก็จะเห็นได้ว่าเงินบาทก็เริ่มอ่อนค่า มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากภาวะการส่งออกที่อ่อนตัวลง เอาละครับก็คาดหวังนะครับว่านักลงทุนในทองคำ จะติดตามเราแล้วก็นำไปคิดไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ในการลงทุนได้อย่างดี MTS Gold แม่ทองสุข ก็ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับในลักษณะการออมทอง ผ่านแอปชื่อ MGB M ก็คือย่อจาก MTS G ก็คือ Gold B ก็คือเราใช้ระบบบล็อกเชน ในการ Security การออมซึ่งการออมในระบบ MGB ท่านก็สามารถ สนใจติดต่อได้ทางพนักงานหน้าร้านขายหรือ ทางโทรศัพท์ของเรา 02 770 7777 นะครับ สำหรับอีกช่องทางหนึ่งเป็นการออมที่ใช้เงินไม่มาก เมื่อกี้ MGB ใช้เงินเพียงประมาณ150 บาทต่อการลงทุน1ครั้ง อีกช่องทางหนึ่งก็ใช้เงินประมาณ 6,000 บาท เราเรียกว่าแอปเป๋าตังครับก็ ออมทองครั้งละประมาณ 0.1 ออนซ์ แล้วออมได้ สามารถแลกทองคำได้ สวยงามมากเป็นทองคำที่ โรงงานของ MTS Gold ซึ่งได้รับรองมาตรฐาน สูงในระดับโลกรวมทั้ง ISO 9000 ISO 14000 นะครับ ก็เรียกว่ายืนยันได้ใน คุณภาพมาตรฐาน แล้วก็เป็นโรงงานรักโลกด้วย ก็ เชิญนะครับในการที่จะติดต่อกับ Marketing ของเรา ผ่านระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook YouTube ก็คือพิมพ์ MTS Gold ใน Line ก็ใช้ @MTSGold ถ้าเข้าแล้วงงๆก็โทรศัพท์ 02 770 7777 แล้วพบกันนะครับในทุกวันจันทร์หรือต้นสัปดาห์ โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ อิรัญศิรินะครับ ก็รับทราบทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smart Gold by MTS Gold ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ